ตำรวจพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามเร่งติดตามรถโดยสารในทันทีนะครับ หลังจากที่ได้รับแจ้งว่ามีผู้โดยสารท่านหนึ่งถูกทำร้ายร่างกาย ระหว่างการเดินทางจากจังหวัดมหาสารคามไปยังจังหวัดสุรินทร์ การติดตามรถโดยสารคันนี้ใช้เวลานานกว่า สาม ชั่วโมง แต่ดูเหมือนจะไม่มีวี่แววนะครับ แต่สุดท้ายแล้วได้รับแจ้งเบาะแสจากชาวบ้าน ว่ามีรถโดยสารต้องสงสัยคันหนึ่งที่ติดหล่มอยู่ในถนนลูกรังของอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย และเมื่อเข้าไปตรวจสอบนะครับก็พบร่างของผู้เสียชีวิตที่ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม ติดตามเรื่องนี้ได้ในอำมหิตชิงทรัพย์ครับ
รถโดยสารประจำทางเกือบ สองหมื่น คัน กระจายกันวิ่งรับส่งผู้โดยสารอยู่ทุกเส้นทาง ทุกจังหวัดทั่วประเทศ สะดวก ประหยัด ปลอดภัย เป็นปัจจัยให้ผู้โดยสารเลือกใช้บริการ แต่ความปลอดภัยที่ผู้โดยสารเชื่อมั่น กลับกลายเป็นความไม่ปลอดภัยอย่างที่คิด
แม่ แม่รับ แม่ก็บอกว่า เออ เขาบอกว่าช่วยเขาด้วย เขาจะตายแล้วอะ
ตำรวจภูธรพยัคฆภูมิพิสัย รับแจ้งจากครอบครัวปัญโย
ใช้ความถี่สองห้า
ว่าญาติของพวกเขา
รับแจ้งเหตุ
ตกอยู่ในสถานการณ์ไม่ปลอดภัย
ทางวันที่สาม เป็นด่วน
บนรถบัสโดยสารประจำทาง เธอคือนางบุญเพ็งปัญโย ข้อมูลจากญาติ ระบุเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกา นางบุญเพ็งขึ้นรถโดยสารจากอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม เพื่อกลับบ้านอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ เส้นทางระยะสั้นประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ใช้เวลาราวหนึ่งชั่วโมงก็ถึงที่หมาย แต่ผ่านไปราวสามชั่วโมงเศษ คนปลายทางกลับไม่ได้รับสัญญาณตอบรับ พวกเขาพยายามติดต่อหาเธอ แต่ข้อความสุดท้ายที่ได้รับ คือเธอกำลังจะตาย
ให้ลูกโทรไป ไปดูที่บ้านว่าแม่เขามาหรือยัง ลูกก็โทรไป จ้ะ พอดีโทรไป ลูกเขาได้ยินเสียงแม่บอกว่า ขอ ขอให้เขาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเถอะ อย่าปล่อยเขาไปเลย อย่าจับเขาไว้เลย แล้วพอ สี่โมง สี่ สี่โมงกว่า ๆ หนูก็ <chuckles> หนูก็เลยโทรหาแม่ แม่รับ แม่ก็บอกว่า เออ เขาบอกว่าช่วยเขาด้วย เขาจะตายแล้วอะ <chuckles>
ตำรวจภูธรพยัคฆภูมิพิสัย ประสานพื้นที่รอยต่ออำเภอวาปีปทุมและอำเภอชุมพลบุรี เส้นทางโดยสาร วิทยุสกัดจับรถโดยสารประจำทาง สายร้อยเอ็ดบุรีรัมย์ เป้าหมายคือรถหมายเลขหก
ช่วงเย็นแล้วล่ะ หลังจากนั้นคือเขาเขาเขาประสานทั้งของวาปีของพยัคฆ์ของชุมพล สามจุดคือเขาไม่ได้ประสานของเราคนเดียว แต่ในฐานะที่ผมเป็นผู้กำกับเนี่ยผมก็สั่งให้ติดต่อข้างเคียงให้ดูนะครับจนกระทั่ง เราได้ลักษณะรถเบอร์รถเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ แจ้งสกัด ทั้งวาปีชุมพลบุรี
การสกัดจับไม่ง่าย เมื่อไม่พบรถเป้าหมายอยู่บนเส้นทาง กระทั่ง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ชาวบ้านบ้านดงบาก พบรถโดยสารติดลม อยู่บนถนนลูกรังเชื่อมต่อระหว่างบ้านดงบากกับบ้านเหล่าน้อย เขตตำบลนาศรีนวล อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย แต่ทำไม รถคันนี้ จึงมาติดลมอยู่บริเวณนี้ มันผิดวิสัย เพราะทางสายนี้ไม่ใช่ทางสำหรับรถขนาดใหญ่
เด็กวัยรุ่นมันเตะบอลแล้วมันมาอยู่เนี่ย พวกเด็กวัยรุ่นมันมันมาเล่นอยู่นี่ไฟ พอลงมามันก็เห็นรถต่างๆมามันก็มาดู มาดูก็มาเห็นผู้ต้องหาเนี่ยที่รถมันตะแคงอยู่นี่รถยังไม่คว่ำนี่ มันกำลังไอ้ขุดไอ้ขุดล้อรถอยู่ ก็เด็กมาก็มาเห็นเด็กมาเห็นไอ้คนที่ ผู้ต้องหานี่แหละนั่งขุดขุดดินอยู่ขุดล้อรถอยู่จะเอารถหนีออกแต่มันออกไม่ได้ มันก็เด็กเด็กก็ได้ยินเสียงเด็กไอ้ผู้หญิงร้องอยู่บนรถอ่ะ ร้องว่าอยากลงรถอะไรเนี่ย ไอ้ผู้ชายว่าไม่ต้องไม่ต้องลงเราก็อยู่บนเลย ผู้หญิงก็บอกมันจะจะตายแล้วว่าอย่างเงี้ยเด็กมันได้ยินนะ
เราได้รับแจ้งจากพลเมืองดีที่เห็นรถเนี่ยจอด ผิดปกติคือรถโดยสารหมายเลขทะเบียนเนี่ยจอดอยู่ในถนนทางเข้าหมู่บ้านลักษณะตะแคงอยู่ นะครับโดยมีพยานเห็นว่าผู้ต้องหาเนี่ยนายวัชรินทร์อุดมพรเนี่ย ใช้ให้ไปซื้อเหล้าขาว ขณะนั้นเนี่ยผู้บาดเจ็บอยู่บนรถ นะครับ ก็พอใช้ไปซื้อกลับมาก็เห็นก็ปรากฏว่า ตัวนายวัชรินทร์เนี่ยไม่อยู่แล้ว
ตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ เป็นไปตามคาด มันคือรถเป้าหมาย ภายในรถไม่มีใคร ไม่มีคนขับ ไม่มีผู้โดยสาร แต่ห่างจากรถไม่ถึง ยี่สิบ เมตร กลับพบนางบุญเพ็งปัญโย เธออยู่ในสภาพถูกทำร้ายมาอย่างหนัก และเสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาล
ผู้หญิงนอนนอนในคว่ำหน้าอยู่ ทีนี้ก็เขาไอ้พวกกู้ภัยมากู้ภัยไม่มีอุปกรณ์ครบเขาก็เลยไอ้หงายผู้หญิงขึ้น เลือดก็ออก ไม่ได้สติแล้วแต่แต่หายใจอยู่ หายใจรวยรินนั่นแหละ
ที่เกิดเหตุพบค้อนเคาะยางรถถุงพลาสติกเปื้อนเลือดตำรวจคาดเป็นอาวุธสังหาร ในรถยังมีเงินสด สองหมื่นเจ็ดพัน บาทตกอยู่ แต่ข้อมูลจากญาติทำให้รู้ว่าผู้ตายมีสร้อยคอทองคำกำไลมือทองคำแต่มันหายไป ฆ่าชิงทรัพย์จึงเป็นประเด็นที่ถูกให้น้ำหนักมากที่สุด
คนตายเนี่ยก็มีทั้งสร้อยข้อมือมีทั้ง มีทั้งทองแล้วแล้วก็แล้วก็มีมีเงินไปด้วย นี่ก็สาเหตุที่มันอาจจะให้ทำให้เนี่ยไอ้คนขับที่เห็นว่ามาคนเดียวด้วย ทีนี้ในที่เวลาเขาเช็คตอนหลังว่าเกี่ยวกับรถนี่ก็ปรากฏว่ารถเนี่ยข้างในเลือดเต็มเลยแล้วมันมีคอค้อนปอนอันหนึ่งคงจะคอค้อนปอนทุบคน คนคนตาย
ตรวจสอบรถโดยสารคันนี้เป็นของบริษัทร้อยเอ็ดเฉลิมเกียรติสวัสดิ์จำกัด นายวัชรินทร์ประทุมพรเขาเป็นพนักงานขับรถคันนี้ และเขาเป็นผู้ต้องสงสัยก่อเหตุ
เราก็เช็คไปที่ว่าใครเป็นเจ้าของรถมันจะมีเบอร์ให้เรียบร้อยเจ้าของรถอยู่สตึก ครับ
โทรไปหาเขา
เรียบร้อยเขาก็รีบมาดูรถเขาก็ยืนยันว่าอ๋อใช่ ว่านายวัชรินทร์เนี่ย เป็นเป็นคนขับรถมาเองเพราะว่าใช้ให้มา ขับรถเปล่ามาเข้าวินเพื่อรอรับผู้โดยสาร ขับรถเปล่าเราก็เลยถามว่าทำไมมาแค่คนเดียวการขับรถรถเปล่ามามาคนเดียวก็ได้ เพื่อมารับผู้โดยสารไง
นายวัชรินทร์ประทุมพรชาววาปีปทุมเขาเพิ่งรับหน้าที่ขับรถให้บริษัทร้อยเอ็ดเฉลิมเกียรติสวัสดิ์ได้เพียงหกเดือนวันเกิดเหตุเจ้าของบริษัทรถ
ไม่มี
ให้เขาตีรถเปล่าจากจังหวัดร้อยเอ็ดมาที่ท่ารถอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยเพื่อรับผู้โดยสารในเช้าวันที่
ไม่เคย เรื่องการคดี
ยี่สิบแปด สิงหาคม
คือมีผู้โดยสารขึ้นรถสายบุรีรัมย์ร้อยเอ็ดแล้วก็ได้หายตัวไป แต่ก็ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นรถคันไหนพออีกประมาณห้านาทีก็สมัยเขาโทรกลับมาใหม่บอกว่าญาติของผู้เสียเสียหายเนี่ยบอกว่าเป็นรถรถบัสคันเล็ก พอเป็นรถบัสคันเล็กก็ผมก็คือของผมเพราะว่ารถบัสคันเล็กในสายนี่คือมีของผมคันเดียวผมก็คันนี้ก็คือโทรหาคนขับ โทรเช็คคนขับโทรหาคนขับเขาเขาไม่รับสายรถตีเปล่ามาจากร้อยเอ็ด ไม่ได้วิ่งวินวินวินไม่ไม่ได้วิ่งวินนะครับไม่ได้มีวินวิ่ง รถตีเปล่ามาวินที่พยัคฆ์ ครับ
ก็คือในรถขณะนั้นไม่มี
ไม่มีผู้โดยสารเลยจากร้อยเอ็ดมาไม่มีผู้โดยสารเลยสักคนครับเพราะว่ารถมันตีเปล่ามาเอาวินอีกเช้าอีกเช้าอีกวันหนึ่ง
อุกอาจทำร้ายผู้โดยสารจนเสียชีวิต ทำให้ตำรวจต้องเร่งล่าตัวเขา เป้าหมายการค้นหาอยู่ในเขตรอยต่อสามจังหวัดมหาสารคามกาฬสินธุ์และร้อยเอ็ด โลกออนไลน์ช่วยกันกระจายภาพของนายวัชรินทร์ เขาถูกล่าตัว
แล้วเราก็ประสานพื้นที่ข้างเคียง เราก็เช็ค เช็คตามวิธีการตำรวจนะครับก็คือเช็คทางโทรศัพท์บ้างเพื่อนเพื่อนของผู้ตายบ้าง Facebook เพราะผู้หาเล่น Facebook ด้วย แล้วก็มีการประสาน แต่ที่จับคนร้ายได้คราวนี้ก็เกิดจากการเราเราลงสื่อออนไลน์แล้วมีผู้พลเมืองดีเห็นชายลักษณะใกล้เคียงกับผู้ต้องหาเนี่ยพักอยู่ที่ กระท่อมในเขตวาปีนะฮะสืบชุดสืบสวนวาปีก็เข้าจับเพราะว่าเราออกหมายจับในวันเดียวเลย
สองชั่วโมงหลังรับแจ้งจากพลเมืองดีตำรวจวาปีปทุมเข้าจับกุมนายวัชรินทร์ระหว่างที่หลบหนีได้ในเขตตำบลหนองแสงอำเภอวาปีปทุม เขายอมรับหมดเปลือกว่าเขาก่อเหตุฆ่าผู้ตายเพื่อหวังชิงทรัพย์ และเขาเสพยาเสพติดก่อนลงมือ
อืม
พี่ยาเขาเดินนะครับ
แล้วแล้วทำไมถึงได้ขับติดลมอ่ะทำไมรถถึงได้ติดลมอ่ะ
ไม่รู้ครับ
อืมตอนนั้นเราวนรถออกไปตรงนั้นทำไมครับ
มันลื่น ผม พอผมไปขับไปถึงนั้นปุ๊บผมก็ไม่รู้เลยว่าผมไปถึงผมจะไปนั้นทำไมทั้งที่ผมรู้ทั้งรู้ว่าทางตรงนั้นมันแคบ
อืม
แล้วทางจากหมู่บ้านเข้าไปเหมือนทางไปนาครับตัดเข้าไปหากัน
ตอนนั้นพี่ที่เราตีนี่เขาอาการเป็นยังไง
ตอนที่ผมพาไปก็ยัง สลบอยู่นะครับ
อืมเราตีบนรถเลยเหรอ
ครับ
เอาอะไรตีครับ
แล้วแรงกำปั้นครับ
อืม ได้มัดตัวอะไรเขาไหม
ไม่ครับ
ตอนเขาร้องขอ ว่าให้ปล่อยเขาอะทำไมเราไม่ปล่อยเขาอะ
ก็บอกว่าจะจะพาไปโรงพยาบาลแหละครับเขาบอกว่าไม่ไม่ต้องพาไป พาไปโรงพยาบาลหรอก
อยากจะ อยากจะฝากอะไรถึงครอบครัว ผู้หญิงเขาไหม
ก็ขอขอโทษนะครับขอขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปครับ
อยากจะบอกพ่อกับแม่เราเองว่ายังไงบ้างเนี่ย
ก็ ให้พ่อกับแม่ทำใจครับ ว่ามันเป็นกรรมเก่าที่ผมทำมาไว้ครับ
เขาอ้างว่ารู้จักกับนางบุญเพ็ง วันเกิดเหตุระหว่างตีรถเปล่าจากจังหวัดร้อยเอ็ดมุ่งหน้าอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม เขาเจอผู้ตายโบกรถอยู่ริมทางตำบลหัวเรืออำเภอวาปีปทุมจึงจอดรับสังเกตในตัวผู้ตายมีทรัพย์สินจึงออกอุบายขับรถต่อไปเข้าเขตอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์และอาศัยจังหวะทำร้ายผู้ตาย ใช้ค้อนตีเธอจนแน่นิ่งก่อนที่เขาจะขับรถกลับไปติดลมในเขตอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จึงลากเธอลงจากรถไปทิ้งทุ่งนา แต่เธอเกิดฟื้นเขาจึงกระทืบซ้ำจนมั่นใจว่าเธอเสียชีวิตจึงหลบหนีไปพร้อมทรัพย์สินของเธอ หลักฐานและพยานแวดล้อมเขาถูกแจ้งข้อหาชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ตำรวจนำตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดมหาสารคามให้เขารับโทษทัณฑ์ที่เขาก่อไว้ ผู้ต้องหาอ้างว่ารู้จักกับผู้ตาย แต่ได้รับคำยืนยันจากครอบครัวว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะผู้ตายย้ายไปอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์มานานกว่า สามสิบ ปี แม้วันนี้เขาถูกคุมตัวรับโทษทัณฑ์ แต่ข้อกังขายังอยู่ในใจคนในครอบครัว เขาก่อเหตุคนเดียวจริงหรือไม่ หรือว่ามีใครที่ร่วมก่อเหตุ และช่วยเขาหลบหนี ความอำมหิตของโชเฟอร์ที่ลงมือฆ่าผู้โดยสารเพียงหวังในทรัพย์สิน ไม่เพียงสร้างความสะเทือนใจให้ครอบครัว แต่เวลานี้มันยังสร้างความหวาดกลัวให้บรรดาผู้โดยสารที่เริ่มไม่มั่นใจว่าจะเผชิญชะตากรรมความอำมหิตของโชเฟอร์ เหมือนเช่นนายวัชรินทร์หรือไม่
ผมเดินตั้ง สองสามร้อยกิโลไม่
เดินเดินจากไหนไปบ้านครับ
ช่วงนี้เราไปพักกันก่อนสักครู่นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามคดีฆ่าอำพรางเสี่ยตุ้มในจังหวัดกาฬสินธุ์กันบ้าง หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์นั้นสามารถเข้าคลี่คลายคดี จับกุมกลุ่มผู้ก่อเหตุผู้จ้างวาน และรายล่าสุดสามารถจับกุมมือปืนได้แล้วนะครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
จับมือปืนยิงเสี่ยตุ้ม พบเป็นทีมอุ้มสังหารเครือข่ายคนมีสี